หลังจากที่นั่งพักผ่อนตรงจุดกางเต็นท์นะครับ เก็บสัมภาระรวมถึงเตรียมอาหารมื้อเย็นเนี่ยให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมร่างกายเพื่อที่จะปีนป่ายก้อนหินขึ้นไปบนเขาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อที่จะไปสู่ในช่วงของสันคมมีดหรือที่เรียกว่าสันวัดใจก็ได้นะครับ ช่วงสันเขาที่แคบที่สุด บีบหัวใจคนกลัวความสูงที่สุด บางคนถึงกับต้องเสียน้ำตาเลยทีเดียว
เออช้างเผือกปลอดภัยครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้สันคมมีด พอดีตะคริวขึ้นเป็นข้ออ้างครับ เสียว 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 แต่เดี๋ยวจะขึ้น
เนื่องจากเป็นช่วงที่แคบที่สุดนะครับ จะต้องต่อแถวแล้วก็รอคิว เดินไปครั้งละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ใครที่ยังไม่กล้าหรือยังไม่พร้อมก็นั่งดูเพื่อนๆปีนข้ามมันไปก่อนนะครับ ก็นั่งทำใจกันไปนะครับ หลายคนเลยทีเดียวที่ ที่ต้องนั่งรอตรงนี้นะครับ
นี่ไม่ใช่การแสดงนะครับ ร่วมแรงกำลังใจ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนปีน ว่าเป็นไง
พี่เอกมีอะไรจะฝากทางบ้านไหมครับ
ไม่มีฮะ ดูท่าขนาดเดินตรงนี้ผมยังสี่ขา คิดดู
โอ้โหไม่ธรรมดา
อื้อหือ โคตรเสียวๆเลยครับ ผมขอไปก่อนนะครับ ไม่ขอทำความดีใจอะไรทั้งสิ้น
พี่เอกเป็นไงบ้างครับพอขึ้นมาแล้ว
เหมือนแบบว่า โล่งๆ แล้วดูมองลงไปนะครับ สองข้างทางนี้เป็นเหว
นี่ อันนี้ก็เหวนะครับ ตรงนี้ก็เหว ดูด้านข้างนะครับ
ไม่อยากคิดตอนลงเลยครับ
พี่เอกเป็นไงไหมครับที่นี่อากาศสดชื่นการปีนยากไหมครับ
โอเคครับ ปลอดภัย
เดี๋ยวเรามาชมเพื่อนร่วมทริปของเราอีกหนึ่งคนนะครับว่าเขาจะเดินทางผ่านสันคมมีดนี้มาได้อย่างไรติดตามชมครับ
ชิวๆ
ได้ชิวๆ พื้นๆอ่ะ สั่นยิบ
ใช่ ตรงนี้เขาเรียกครับ จุดเสียวที่สุดในชีวิต
มันบ มันบางมากเลยใช่ไหมครับขอบบางมาก
มันเห็นหน้าผาสองข้างเลยครับ
ก็ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เรียกว่าสันมีดนั่นเอง ก็ใครอยากจะเดินก็เดินใครอยากจะคลานสี่ขาก็ แล้วแต่ถนัดครับ อย่าง น้องเอ็มก็เลือกวิธีการ คลานสี่ขา ช้าแต่มั่นคง
ยืนจะยืนจะยืน จะยืน จะยืนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขาเก่า ขับตัวเอง
ใส่สบู่แล้วตอนนี้
กลับไป
กลับไปคุยได้แล้วเลย
พี่นันมาด้วยความดีใจครับน้ำตาไหลแบบตื้นตันครั้งหนึ่งในชีวิต
ตบมือหน่อยครับ เอาเชียว
นี่ครับแหมตื้นตันมากแบบดีใจแบบทับใจน้ำตาไหล
โอ้ครับ ดีใจมากครับที่ขึ้นมาได้ครับ
มองกล้องหน่อยครับพี่
น้ำตาเล็ดน้ำตาลิน
เจ๊
ตื้นตันตื้นตัน
เส้นทางช้างเผือกเมื่อคนล่าหมอกหลั่งน้ำตา
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนที่มันก้าวขึ้นมาตรงนั้น
อึ้ง <laughs> ไม่เอาเดี๋ยว
อะไรเล่าเจ๊
ไปถามคนข้างหลังนู่น
นี่ครับมุ่งหน้าสู่ยอดเขาช้างเผือกนะครับ
เดินจากสันคมมีดไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ผ่านอีกประมาณ สอง เนินใหญ่ๆได้นะครับ ก็จะถึงยอดเขาช้างเผือกนะครับ จุดที่สูงที่สุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเล
ใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวเดินแบงค์หน้านี้ก็ลงทีนึงแล้วก็ขึ้นก็ถึงยอดเมื่อกี้ที่ ให้ดูแล้วว่าเป็นยอดเขาช้างเผือก โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
ใจนาน
มาดูลูกนี้ครับยังเป็นอีกลูกหนึ่งที่ต้องขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลงแล้วก็ขึ้นลูกยาวแล้ว
คุณค่าของชีวิต
นี่ถ้านอนนอนคานได้นอน
<laughs> อ่านะครับ ตอนนี้ก็เตรียมจะขึ้นยอดเขาช้างเผือกแล้วไม่ต้องถ่ายก็ได้ เดี๋ยวไปดูภาพกัน เมื่อกี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าตอนเดินมาเนี่ย ด่านแรกที่ พิสูจน์ใจเลยก็คือตอนที่มันปีนขึ้นด้านตรงๆ ตรงนั้นเนี่ยน่ากลัวมาก แต่ว่าพี่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะช่วยเราดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็พอผ่านไปได้สักพักก็จะเป็นเป็นสันเขา แต่ว่าสันเขาเนี่ยจะกว้างประมาณสัก ครึ่งเมตรได้นะครึ่งเมตรได้
เดินทำ
หมายความว่าอะไร
ครึ่งเมตรได้ เราก็ต้องเดินมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครที่กลัวความสูงนิดนึงก็ต้องต้มเตี้ยมคานมาสิคานเข่ามา
อืม
แล้วก็จะขึ้นขึ้นลงลงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีบรรยากาศที่น่ากลัว ข้างทางก็จะแคบหน่อยแต่ว่ามันจะมีหญ้าขึ้นมาบัง มีหญ้าขึ้นมาบัง แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือพื้นที่มันแค่ประมาณครึ่งเมตร ไม่เกินนี้
ใช่
แต่หญ้ามันจะขึ้นมา แต่หญ้าก็ดีที่แบบว่าบางทีจังหวะ จังหวะเดินเนี่ยดึงได้จับไว้ได้
อ่ะ จับไว้
เออ
ก็จะรอด
ก็จะรอด แต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพอเราดูพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วเนี่ย
ขากลับ
ไอ้ขากลับสิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไง
เราจะทำยังไง
เดี๋ยวต้องลองลองดูกันต่อไป
โอเค
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนยอดกัน